สวัสดีนะครับ อ่าผมได้แง่คิดดีๆจากเพื่อนใน TikTok เรานี่นะครับ จากในเฟซ หรือจากใน YouTube มานะครับ มีแง่คิดดีๆก็เลยเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยอยากที่จะ มาบอกกล่าวกันนะครับ เขาบอกว่า คนเราหรือมนุษย์เราเนี่ยไม่ควรจะ ตกหลุมหรือตกกับดัก นะครับ สิ่งที่ ฟุ้งเฟ้อหรือสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับเขาบอกว่าอย่าติดกับดัก รถยนต์นะครับเขาบอกว่าอย่าติดกับดักรถยนต์คือให้มันเป็นเพียง เครื่องมือนะครับหรือว่ายานพาหนะให้เราแค่ เดินทางในการเดินทางของเราให้มันเป็นแค่เครื่องมือในการเดินทางหรือสิ่งอำนวยความสะดวกของเรานะครับให้เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะนั้นถ้ารถยนต์หรือว่ายานพาหนะที่ออกรุ่นใหม่ๆมาเนี่ย หรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยอันนี้ผมให้หมายความรวมถึงสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆด้วยนะครับ ก็คืออย่าไปตกหลุมหรือตกกับดักมันนะครับ แม้ว่าจะออกรุ่นใหม่ยี่ห้อใหม่นะครับโฉมใหม่ minor change อะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะครับ ก็ ในที่นี้นี่ผมให้ เขาบอกว่าเป็นเป็นอย่าตกกับดัก รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ให้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือชิ้นหนึ่งที่จะให้เราเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนยานพาหนะแบบไหนรุ่นใหม่แค่ไหนเราก็อย่าไปตกหลุมนะครับถ้าเราใช้ชีวิตอย่างเพียงพอเนี่ย เราก็จะไม่เดือดร้อนนะครับก็คือฝากน้องเด็กๆรุ่นใหม่ๆนะครับ บางทีเนี่ย มีรถรุ่นนี้แล้วก็ใช้ไปพอห้าปีผ่อนหมดครับผ่อนหมดละพอมีรุ่นใหม่โฉมใหม่ minor change มาหรือว่า รุ่นใหม่ๆ ทุกอย่างนะครับ สิ่งของที่มาใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนอีกแล้วกลายเป็นว่าเราตกกับดักเทคโนโลยีหรือสิ่งของฟุ่มเฟือยใหม่ๆไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าวงจรชีวิตเราเนี่ยเป็นหนี้ทุกๆสี่ปีหรือห้าปีนะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับเป็นแง่คิดที่ดีจากเพื่อนๆพี่ๆใน TikTok Facebook YouTube นะครับฝากไว้คิดครับ